ที่มาให้ความร่วมมือนะครับในกิจกรรมวันนี้นะครับ กิจกรรมในวันนี้นะครับ จัดได้นะครับต้องขอขอบพระคุณเทศบาลตำบลหนองฮีนะครับโดยการนำของท่านนายกชัยยศยิ้มเนยหลวงนะครับ เป็นพ่องานในวันนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านประธานในพิธีนะครับ ท่าน ตะเพียนทองนะครับในอำเภออำเภอบ่อพลอยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับทุกๆหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็น ฝ่ายตำรวจนะครับหรือว่าจะเป็นทางด้านของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับข้าราชการพลเรือนสมาชิกเทศบาลนะครับประธานสภาวัฒนธรรมนะครับประธานชุมชน กลุ่มพลังชุมชนนะครับ ต่างๆนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ
ที่โรงเรียน เขาจุดที่โรงเรียนเรา มีสามลูกแล้วอันนี้ แรกอันนี้